กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุกคนสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าวันนี้ก็อากาศดีเด้อ ตื่นมาก็ ว่าสิพอเดียวไปหาลัดเสาก่อนพี่น้อง ตื่นมาวันน้าไปกับเกมอยู่ไปอะไรคอยยังคาบ่พัดเป็นอยู่
นี่ก็สิพาเดียวออกไปหาลัดเสาก่อนพี่น้องเอ้ย ออกไปหาลัดเสา จอบหมูที่มากระบก เมื่อคืนนี้ไปก็ บ่พอบ่ได้พี่น้องเอ้ยหมูนะ เสาก็สิพาเดียวลุยต่อ เมื่อเช้านี้ฝนตกแต่เช้าเลย แต่พิษเฮาว่าสิพาเดียวออกแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องก็บ่พัด พอดีฝนตกลัดเสา ก็เลยถ้าฝนเอิ้นหรือว่าฝนเช้าตกแหละ ตอนนี้ฝนก็มันจะเช้าตกไปเลยพี่น้อง แต่ตก พอฝอยๆนะ แต่ ก็เลยพอเดียวลุยไปนี่ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่ง ว่าเฮาสิพอสิพบหยังแน่ ไป ไปกับบ่พัดสองคนได้ ส่วนนาเป็นไปตั้งแต่เช้าพู้น เป็นแข่งฝนไปเลยนาไปนะ ยังแต่สาวๆเป็นพยายามเบ็ด มา มาพอแต่ห้อยพี่น้อง มือลักษณะห้อยนี้ หากไปพี่น้องน่าจะไปไป ตอนฝนตกนี่นะวะเนาะ น่าจะมีถึงพี่น้องเอ้ย น่าจะประมาณเสาร์นี่แหละเสาร์ก็ประมาณเจ็ดแปดโมงก็ได้เนาะผ่านไปนี่ ไม่อยู่เลยเอามาเมื่อคืนนี่ไม่เห็น โอ้มันดุดข้างในเต็มเลย เดี๋ยวเราสิพาเดี๋ยว ไป ดักมังกกข้างในอ่ะ ตอนนี้ก็มาฮอตบอลไปที่ห้อยไปหน่อย เครื่องก็ หาเป็นแต่เซอร์เพราะว่าทรงเป๊ะไปเลย ทรงเซอร์อยู่บอลกับเป๊ะเบิด มาฮอตบอลแล้วก็บะพัดมันก็ค้างมานึงไว้พี่เร็วไว้เรียบร้อย ทีมงานเราก็มาครบมาแล้ว เอาค้างมานึง ก็สีมาหาให้อยู่ให้กิน ส่วนไปละเสามือเสานี่ก็ไม่ได้พี่เลยได้แต่ผลได้แต่ผลห้ำพี่น้อย มาฮอตบอลนะสาๆเป็นพยายามเบ็ด ป่ากันได้หลายเติบเลยนี่ อ๋อ ใส่ได้ปลาแหละกินเสามันนี่กับมีนกคอเฮา สมอไปการเมื่อคืนนี่แน่ทั้งนกคอนกจาบ ได้ป่ะเจ้าไปเสาเลยนะบิดพอไปเลย
เป๊ะมาตั้งแต่เป๊ะตั้งแต่ออกไปตะบิด
ได้แต่ผล
เออไปเออว่ามันละเศร้าไรว่าจะน้อยคือละเศร้าละไปเลย
ได้แต่ผลห้าม เออ
ไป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 มาแล้วโย ไปไกลแล้วอย่าขึ้นกัน อันนั้นแล้วมันมีขึ้นกับมันมีขึ้นเนอะวะมันมามันทำพีละเป๊ะเป๊ะ
อ๋อ
แข่งผลมาเลย
สุบคอยกับพัดก็
เพราะเพราะตัวนึงเขาจะได้มันมีเนาะ
สุมคอยกับพัดก็แข้งพ้นมาพี่น้องเอ้ย
พอเลยค่ะ
นกคอเขาว่าสิลาบโอ้ หาลาบนกคอนี่ กันถ้า ข้าวสุกนี่ต้มหน่อไม้นี่จืดนี่กินกับลาบนกคอนี่ก็คักก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่ นักศึกษาเป็นสงสัยนักศึกษาเป็นไปหามาเมื่อเช้าไว้แล้วนี่ หลายเติบ ถ้าฝนตกนี่ ง่ายที่สุดก็คือหน่อไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ถ้าไม่เข้าไปก็เท่าไหร่ ลอยปลาแล้วบ่ เนี่ยนะยอดมันบวบเด้แกงคือลูกคอนี่แต่ละพักเลย
โอ้ยอดบทพี่น้องอะไรมาอันเตอร์ให้คักเลย สูบน้ำเด้ เพราะว่าของฝนมีตกนี่เช้าเนี่ยโอ้ พอลุ้นอยู่หรอ
ตอนแรกนี่ฮันจักเอาไปหากินได้หรือบ่ผลนี่ได้ก็ยังไม่รู้เหมือนเนี่ย ตอนแรกยังไม่คืนนะ
โอ้ยมันคืนเจอคำเลย
ไปได้
พอลุยนะโอ้ยนะครับ
ไปไม่ได้กับมือ หมอมือนี่มีเนี้ยมือนี่นะเฮาสิเฮาสิไปทางนั้นน่ะไปทางนั้นมีรอดไปทางนั้นน่ะเฮาอันเอาทุกอย่างเอาเชือกท่อหั่นกับเอาท่อก้านอะไรนิ้วมือ
อันน้องตู้นะ อืม
มันหลายมือเอาสบาย
แล้วก็ไปได้ซุกไอ้น้อง
ชีวิตเข้ามาจุ๊บ อืมพอมันแหม
เต็มชิ้นนะเนาะ
อืมไม่โดนแล้ว
แบบชิ้นเต็มอนุอยู่เลย
นกคอนะนี่เลย
ไว้ง่ายแล้วก็หาปกติบิมีเลยความตุยมันนะ อืม
ว่าแต่มันอะไรพวกนี้
อ๋อมันเนาะ ปิดหนาเป็นว่าสิลาบไปแล้ว สาวเป็นว่าโคเอา เพราะว่าคือละแม่นแบบอัน
ไม่แซ่บ
นกคอนี่มันแบบลาบนี่อาจสิได้กินดุเลยพี่น้องเอ้ย
หมดเลย
เออ เพราะว่าได้กินดุนกคอนี่คันได้นี่ข้อยก็เคยได้ยินเขาว่าส่วนหลายข้อยก็ลาบลาบนะเออเป็นโมโคเบิ่งบัดนี้อาจสิแซ่บอยู่เด้ มันเนาะ
ได้ โอ้ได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 ้แล้วได้แล้ว แค่น้อยเนาะ อ๋อสีมัน แน่ได้ได้ นะมาปรุงก่อนมาดิ ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ยเอาโคซุปก่อนนะจังเอาน้ำเชื่อ
ซึ่งนะซึ่ง
แม่โคเขากับบ่สบายน้อยนึงคุณบ่ ฮะ
โอ้เป็นไปเลยได้ยินไปว่าไปเซอร์เบสก็ไปลุยน้ำลาย
นี่น้ำลายโพด
เออ แล้วพี่พ่อบนฝนตกตื่มแห้งร้ายน้ำ
ล้างก่อนนะ กี่ดิ จะตกแล้ว ที่ดินขนาดใด เอินพอได้เฮ็ดให้กินแล้วก็เอาเนาะมีเอินหลายก็ได้ ตกอันทำมาเลยนะแล้วเลยทีนะ
หม้อโคนกอ่ะก็ฟดเลยพี่น้อย ยังแต่ทาปิ้งปลาบ่พัดเป็นลง โคอยู่ โซ่โหผักนี่
จำโหเอาป่า ป่าเป็นไร ไหวไหวไหวไหมไหวไหม เฮ้ย มาพ่อ
ในแข็งซับอันงนหินได้หมด
ปลากะปิ้งเรียบร้อยนี่ ปลาสาวเป็นพยายามเบ็ดเมื่อเช้าอะไรพี่น้องเอ้ยยามเบ็ดมากะ <laughs> เป็นไข่บ่เมโค เป็นมีสำบายพี่น้องเอ้ยเป็นพยายามเบ็ดเมื่อเช้านี้ก็มาแล้วก็ ปลาเป็นก็ได้อยู่สี่โต โอ้ ใหญ่เต็มได้โอ้ แต่ละโตนี่ ปิ้งนี่เป็นตะมันสดๆเลย ว่าปลาใหญ่เต็มนี่
หาพื้นมายังเจอ
รับเมนูอาหารเช้ามื้อนี้ก็ได้มาคนละเล็กคนละน้อยก็ แต่ว่าโอเคพี่น้อยแต่นี่แต่ มื้อแรกนี่ มันสิโอเคหรือบ่เพราะว่าฝนยังตกแห้งอยู่พี่น้อยยังมีเอิญอยู่นะ เฮาก็บ่รู้ว่าสิไปหากินจังเลยฝนตกนะมันหายาก น่าจะง่ายที่สุดก็คือหน่อไม้นี่แหละ
เจ้า
โยงลายเมื่อคืนนี่กินข้าวแรงกับสามกินข้าวแรงย่ายยังหอดสามโมงละ
ไก่นะเว้ยนกตัวเดียว
สองโซ่ ตัวนึงน้อย
ตกนักนี่เฮานี่สิลำบากนะก็ยางโอ้โหมาเลย
โอ้
อะไรอ่ะ
รู้มันได้อย่างแต่กระแต
อย่างเก่าแล้วกินไม่เชื่อนี้เอาเอาเอาน้ำมาตั้งอ่ะ
พกอะไรวะ
เอาโคกมาตั้ง
พวกกาค่าอยู่
โอเค
เอ๊ะ
พวกแก้วเซ็ตบัดนี้
โคกอย่าง
ยิงยิงทิ้ง
ปั๊มเอามาก็ได้แหละอันนั้นได้ ตอนนั้นเขายังว่าฟัดปั๊มเอามาเอามานี่
มา
บ้านเรายังไม่ได้นะเราอ้อมมันพานยังมันเลยจุด
โอ้ อาหารเช้าพร้อมได้ไหมนี่ มามาเลยพี่น้อง
เอาไหม ยังกิน กินเนื้อ
ฝนตก
อ่ะ
โอ้หาอยู่หากินได้เอาประมาณนี้เอาเงินเราได้ประมาณนี้เอาตอนคนกด
ก่อนจะกินกะจำเจ้าทิ้นเจ้าทานตามเคยเลยพี่น้องเอ้ย พอได้พออยู่พอกินนะเพื่อนนะ
เก่าละเก่าละตามให้โยที่เก่าได้ก็ได้
มามาประเดี๋ยวลงมือได้ปะนี่
มา
โอ้น้ำยาไปเที่ยวตอกจะตามจะงานเข้าเลยละ
มามาพี่น้องมาลุย
มาแก้วเริ่มมาจักไปที่แก้วละตัวโน่ไปคิด
โอ้ นี่
แล้วก็มันหน้าหัว เอาอะไร
ฮะฮะฮะ
มานะมา
เอาก่อน โอ้ ว่าพัดมื้อเช้านี้
ตายไปได้เลยคอย
ค่อยพาไปลุยผลตั้งแต่เช้า มาเครื่องอยู่บนกระเป๊ะ
ไปหมด
เครื่องนุ่งกระเป๊ะบาดนี้ <laughs> เงา
แกงเรียนไป
เงากระแกเสื้อหรอวัดเครื่องเป๊ะมาละ
มาเมื่อเขา
มื้อแรกก็จะอาจจะได้น้องเครื่องเป๊ะแล้วนี่
ถึงอยู่บนเอ๊ะมันมัน
แน่นอน
อืม
ผมโฮมว่ะ
ฮะ
น้ำท่วมแล้วบ่ที่ง้ออยู่วันเมยนานเนาะ
เลิกกันไปได้น้ำโฮม
อืมสงสัยได้นอนป่าสามสี่คืนจักหน่อย
อืม
มาโอเคพี่น้องกินข้าวกินน้ำอิ่มกับคนแห้งๆมาอยู่พี่น้องเอ้ย สุเมาหลังจากกินข้าวอิ่มกับ
เก็บเก็บ เก็บเก็บเมื่อเมื่อเมื่อ
สีได้พอตัดสินใจพอเดี๋ยวเก็บเครื่องเก็บของมาก่อนเพราะว่ายันผลนี่ยันมันตกหนังนาพี่น้องถ้าตกหนังนานี่เขาอาจสิเมื่อไปได้แต่เฮาก็
เมื่อแล้วก็แดดเจอก็
กินข้าวกินน้ำอิ่มเมื่อ ก็
ไทยยัดเลยกู
เมื่อนี่ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเส้นทางอะไรเนี่ยทำเลอคนก็สิแห้งทำเลอได้
เมื่อที่แดดให้ดัดเลยจะบอกเออ
ก็เดี๋ยวเมื่อลุ้นไปเบิ่งกันเดี๋ยว นะ เดี๋ยวลุ้นก็ติดตามในคลิปหน้าไปเลยพี่น้องเอ้ย
งององอ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่ทนก็ขอตัวเก็บเครื่องเก็บของมาก่อนนะ